แต่ว่า
เออมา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 เอามิม
อ๋อเป็นเป็นวิดีโอแม่นบ่เออเอาเว้าไปบัดนี้
เออ
เว้าไป
มาเอามิมเด้อพ่ออยู่น้องเด้อ
เออเอา เว้าอีกอย่าสิเป่าแต่ยาก
อืม อืม
เว้าเด้อมิมเด้อมิมเด้อ หลักหลักสูตรใหม่
สูตร หลักสูตรหลักสูตรเก่าหลักสูตรเก่า
หลักสูตรเก่า พีวีซี
หลักสูตรเก่า
พี วี ซี เป็น
อ๋ออ๋อหลักสูตรใหม่เอาสูตรเก่านั่นกาดมะฮุง
เออ
หลักสูตรใหม่ทอ พี วี ซี เอามิมนะครับ
เออ
นี่ยาสูบม้วนที่สองล่ะ
เออ ไอไอทอจักหุ่นก็บอกเพื่อนนำอ่ะ ทอจักหุ่น
โอ้เอาสี่หุ่นกันใต้อ่ะ
เออสี่หุ่นเอา
เออโถ คุณห้างมิมครับตั้งเจ้าคุณ
อ่าฮังมีเมื่อฮังมีเนาะทายเนาะนี่เป็นเหล้าเป็นเหล้าไปก็ว่าไปวะ เป็นเหล้าเป็นเหล้าไปทอ พี วี ซี ไปหาฮังมิม
ตายคน
ฮะ
ตายคนเอามิม
ก็บอกไปว่านี่เป็นทอ พี วี ซี ไป เป็นทอ พี วี ซี ไปก็ไปหาฮังมิมเนาะครับเนาะก็ว่าไปว่า
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
มามามาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ข้าเจ้ายังบ่ทันข้าเจ้ายังบ่ทันเห็นฮังมิมซ้ำ
เดี๋ยวพาขึ้นไปมิม เดี๋ยวพาขึ้นไปมิมพุ่นพุ่นพุ่นห้างมิม
เออเอา
เดี๋ยวพาขึ้นไปเอามิมครับ
เออ
เดี๋ยวพาขึ้นไปเอามิมไปปะ
รู้สึกว่าตอนนี้อ่าอ่า
เอาเอายังก็เอา
แม่แม่มิมสลบแล้ว แม่มิมมันสลบ
เอายาสูบมาอีกม้วนหนึ่งเนี่ย
อีกคนหนึ่งอีก
อืม
มีดบ่ขึ้นไปแล้วบัดนี้ เอาหลวงพ่อพูดบ่
อืม
หลวงพ่อพูดอยู่
อืมอืมอืม
มันตลกเลยจ้ะ
อืมอืมอืม
เอาหลวงพ่อพูดเนาะบอกยาเนาะ อยู่ได้อยู่ก็ที่นี่ไปนำเนี่ยวะ
ไปมืออื่น
นะ
อืม
ไปยังล่ะ
เดี๋ยวจังบอกกัน เร็ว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  เร็วเร็ววะห้วย คนเมาก่อนล่ะนี่ โอ้เห็นเมมันล่ะ เมเมใหญ่มันไหม
ไม่ปีมันนะ
อืม
เอา
สูบแล้วก็ทูใส่ทูใส่
อืม เอา
ไต่มันละดิ
ไปแล้ว
ไป คนเอาเดี๋ยวขับสีใต้ก่อน
ถ่ายถ่ายรูปยังถ่ายเลยสิ
โอ้
สูบแล้วก็ทูใส่ มัน
พิสดารเนาะ
ยาก
ผู้นี้ไปยังไหน
ได้บ่ สรุปบ่เอา ลองมึง พูด
ทูโปกเอาโปกเอาแล้วก็
เป่าทูใส่ไกลๆหั่งมันได้ไหม
โอ้บักบักเบาบักเบาคือบอกขึ้นมาเองวะ
ผมว่าคืนผมก็มี
หืมตายคนคนเมา
เหมือนจะเอาไปทำก่อนแล้วผมตัดตัดอยู่ ตัดก็มือ
หมดหมดเยอะหมดสามไปแล้วนี่
มันสามแล้ว
เอาก้นหูสูบยาบ่ขึ้นมาเอาด้วย
เอาไว้ให้มันนั่น
โอ้น้ำลายแตก
เอาไว้มันเอาไว้มันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เลย เออ ตัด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 อุ้ย
เอาเอาไฟไหมเอามีดไหม
มีดเอา มีดเอามาทาด้วยเหรอเพื่อน
เอาเอา
นี่ครับ
ถือถือถือคลิปไปถือคลิปถือวิดีโอถือไว้ เดี๋ยวหัวหนูสิเป็นคน
เป็นคนยืนมีด
ยืนมีดนะครับ
ยังมาถ่ายรูปผมเลย
บักจางไงเลยครับ
สงวนลิขสิทธิ์ได้
ผมเลยกระทิเอาถือถือ ถือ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 
เอา
ถ่ายไปอยู่
เอาถ่ายไป
บ่มี ที่ถ่ายอยู่ดิโอ้ยยังเอาอยู่ดิ
หมูแล้วบ่เอากันเลยไปบ่เนาะ
หืม
เอา นี่นี่คือนี่
เอ้ยเมา เนี่ยไม่ไม่ยังคนเดียวไม่ยังผุนร้อยยังมีผุนเนาะโอ้
บ่ไอ้ผมบ่ไอ้ผมเมาบ่
ยเนาะ บ่ต้องบ่ต้อง
บ่ต้องเมานะ
มัน
ไอ้ไอ้ทายชื่อดิ
โอ้ยยังก็ โอ้เอาที่มีดก่อน
เนี่ย
เมายาสูบอ่ะยังมายังมายังมา
เอาเอามือหากันเลย
ง่ายมืออาชีพเนาะ
เอาเอามืออาชีพเอามืออาชีพครับกระจันดีเป็นมืออาชีพแล้ว
อ่ามืออาชีพนะครับ
เอามิมเอามิมนะครับเด้อเอาเพราะว่าหูซึกว่าฮักง่ายก็เลยบ่ใส่มีดเนาะครับเนาะ
อ่านะโมตัสสะภะคะวะโต
ไอ้คิดว่าเอาง่ายนะก็เลยเออ เออมันงามบ่ใหญ่เนาะเออ โอ้ได้มาแล้วได้มาแล้วครับนี่ได้มาแล้วได้มาแล้วไอ้ผมบอกเอาได้มาแล้วเอา
เอาถือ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 ไปเลย
อืม
ไอ้บอกคุณหนูเอามีมวย
อ่านี่เด้อนี่เด้อถือไว้เนี่ยเอา
อย่าไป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 อย่าเอาให้คนที่ร้อง
ฮะ
กูเมา เมายาสูบ
ก็มันเมา นี่ก็มันเมาแล้วนี่
โอ้ คนเมายาสูบ
มันบ่ไปไสมันเมาเลย
เมา
เอาถือเอาเองวะ
เมา อืมนี่ เอามาแล้วนะครับมิม โอ้บักจังเนื้อบักเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเม ขอต่ออยู่ติ
มันออกจากด่างมันเหรอ
อ่า เออมามาห้อยมาถ่ายวิดีโออ่ะโอ้เมา เมายาสูบครับ เมายาสูบเมายาสูบ คนบ่เคยสูบยามาเอามิม มามาแล้วมาห้อย อ่าต่อต่อต่อถ่ายต่อถ่ายต่อเดี๋ยวขูดเองเออ
เอาถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอาครับเอา อาจารย์เว้า
อ่ะ อ่าต่อไปเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ
เออเอาออก
เอาออก
มันเป็นสิ่งที่บ่ดี
ดีดีของดีของดี
ดีเป็นสิ่งของดีเลยนี่
ของดีได้นี่ เป็นของดีเป็นของดี
ของดีเลยนี่
มิมเนี่ยโอ้หากินยากเลย
หากินยากเลยแต่นี่มันบ่ทันได้รู้เดือนหาได้ก็ว่าไป
นี่แหละมิมเลือดหา
บ่ทันฮอดได้ล่ะ
นี่แหละมิมเลือดหา
เมษาพุ่นว่า
นี่แหละมิมเลือดหาเนาะแม่ อืม
เมษาพุ่นเนาะ
นี่แหละเพื่อนมิมเลือดหา ไอ้ลูกออกออกออกโอ้เจ้าเสียเกือบห้าง เกือบห่างนะแม่
มีช้าพุ่น
เออ นี่แหละเขาเอิ้นมิมเดือนหาหัวหนูเอ้ย
อืม แม่นบ่
มิมเดือนหาหลวงหัวหนูตอนนี้หน้าแรงนี่แหละเดือนหาคือเดือนหา
ติ เดินสี่แม่นี่
เออนี่แหละเดือนหาเดือนหา เดือนหาไทยอยู่เนาะแม่เนาะ
ติโอ้เอ้า
โอ้บุหูเหลืองยังเลยบุหูหนูนี่
อืมพวกหูบ่ถึงเอ้า บ่คืออาจารย์เนาะอาจารย์ปริญญาสองใบเนาะ ผมบ่มีปริญญา
บ่เกี่ยว เออบ้านน้องคู่น้องก้าบ่มีไผจบคนจบปริญญาเอามีบ่เป็นได้
อืม
เพราะบ่ได้เรียนมาด้านนี้
แม่น
นี่มันเป็นจังได
อืม ให้มันต่อเราเลยนะ
เฮ้ยอย่าเว้าเว้ยเขาบ่ให้เว้าเรื่องนี้
<laughs>
ไปไปไปทางไผทางมันเนาะแม่เนาะ
สิไปไสให้มันมาอยู่หม้องเก่าน่ะวะ
เนาะแม่
มันอยู่หม้องเก่ามันอยู่หม้องเก่า
ไปจับหมองเก่าเด้อล่ะเด้อ เออแบ่งๆกันในเฮามิมเดือนหาหากินยากได้
เออ เออเอา <laughs> อาจารย์ใหญ่ <laughs> เอาง่ายปานหมูเนาะ
นี่นะครับมิมเดือนหาครับ อีปอยแม่เอ้ยมิมเดือนหา
ถ่ายตัวใดเนี่ยนี่
อายุอันนั้น
กันว่าถ่ายอาจารย์หรือถ่าย
วิดีโอคือไทยคนนำว่าไทย
ถ่ายคนนะถ่ายมีมนำมานี่
ไทยมิมนำมาเนาะโอ้
เอ
ยอย่าว่าตะกองว่าสอบพานกตะกองกูนี่
อ บ่ผ่านดอก คนบ่เคยได้เป็นตากล้องคืออาจารย์เนาะ
โอ้นี่แหละนี่แหละซ้อมไว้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 
ขนาดอาจารย์ก็นี่ <laughs> ส่งไปที่
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ให้เป็นหมดแหละ
เอาตั้งใจ
เดี๋ยวมีสถานีวิทยุกระชัยเป่าคนแรกเลย
ผมนะ
เออ
แม่เทบ่
ว้าย
ไปตั้งสถานีอยู่ซั่น
ไป
<laughs>
ไปหลาไปโอ้
ว่ามันม่วนไปแม่นบ่อาจารย์
นะ
ว่ามันม่วนไปแม่นบ่
ว่าว่าว่าจริงเลยเนาะ
เอ้ยว่ามันม่วนก็ว่าไปเบีย
มวนจังได้
เนี่ยเอา
นัว ไปละฮะโอ้มิมเดินหา
เนี่ยจะเคลียร์ซาเด้อ
เออ
มันสิตอดเอาคนได้บัดนี้
เขาบ่ให้เว้าเรื่องนี้บักนี่เหรอ
โอ้ยถ่ายใกล้ๆดีกว่า
เอามิมเขาบ่ให้เว้าเรื่องตอด เขาป้าเขาบ่ให้เว้าเรื่องเสือไม่บักนี่หือ
เอาหยังล่ะเสียเอาใหม่เสีย
นี่นี่นางพญามัน
เคลียร์เคลียร์ลีลาขนาดเลย
นี่นี่นางพญาไปเอาไปเอาหยังมาใส่นางพญาเนี่ยแล้วเนาะ
บ่ดอก
นี่นางพญามิมครับ
เอาไปเห็นหยังครับ
เออเอาไปมันขึ้นทางวะ
นี่นะ อ่านี่นะพญาเนาะนางพญานี่เนาะ
นี่นี่นางพญานี่นี่นี่นางพญามิมครับ
นางพญาเนาะเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่แล้ว
ไอ้บ่เคยเห็น
เออ
นี่แหละ
อืม
คือคนบ่เคยเอากับบ่ฮู้บ่ฮู้ได้ว่านางพญาเป็นจังใด
แม่น
เออเฮาก็บ่เคยเอาเลยล่ะ
เออ อืม <laughs>
กำลังเมานี่แหละ โอ้
ได้ของดีนะ
นั่นเห็นบ่
มาเห็นบ่ได้
อองตอง
เห็นโดนเลยเห็นเห็นหลายมือแล้วนี่
มาอองตองเออ
เห็นหลายมือแล้วนี่ว่าเอาน้ำงวดมื้อนึงมั้ง เอาน้ำมื้อนึงมามาเห็นนี่
นั่นเอ้ย
เอาน้ำงวดมื้อนึงมาเห็น
โอ้เมา แน่แน่แน่อ่า
เอาน้ำงวดมื้อนึงแล้วมาเห็นแล้วก็ทำท่า
นั่นนะใส่สวยนะ
มามามานี่มาใกล้ๆนี่
เฮ้ย
มาใกล้ๆครับโอ้ยไปเงี่ยงไก่ไปทั่วทีนี่มิ้มครับน้อมิ้มมิ้ม
เอาท้ายท้ายเอา นี่
ว่าเมามิ้ม
แมวเมื่อไหร่ครับ
เมามิ้มครับ
เมามีเมา
โอ้เมา นัว
นี่นี่คุณหัว
มิ้มกดหัวมาไหมนะแม่
ด่างใหญ่วะนั่น
มีใหญ่เอา
คนหัวมากระด้างจ้ะ
นี่นี่นะครับ
ห่างแล้วเกือบห่างคือว่าย่าง
คนมันคือหัวนั่นเขาเอิ้น
ผลงานการเอามิ้มเมา
อ๋อว่าจะปล่อยให้มันนานๆให้มันห่างได้ธรรมชาติ
อ่าห่างบ่ได้คนเช้าน้ำเพิงเดือนห้า มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำมิมเมื่อหนาเลยเนี่ย นัว ขาสั่นทดทดเมา
เมาเรา
ยาสูบบอกหัวหนู
เมาเรา